แจมอ่านหนังสืออะไรขอดูหน่อยสิ
ได้สิ ไหนขอดูหน่อยสิ หนังสืออะไรอะไร้สาระ
นี่เธอทำไมมาทำกับเพื่อนฉันแบบนี้ล่ะ
เรื่องของเพื่อนฉันนะยุ่งเลยด้วยล่ะ
ไปแจ๋ว
ปะ
แจมข้อสอบไปเรียนอะไรหรอ
สงสัยเรียนคณิตมั้ง เฮ้ย เดินระวังหน่อยสิ
เราขอโทษนะ เราไม่ได้ตั้งใจ ไม่เป็นไร
งั้นเข้าหลังก็เดินระวังระวังหน่อยนะ
แจ๋วไปเถอะ
ปะ
เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรหรอก
บอกแล้ววันนี้ทั้งวัน
แจ๋วเราไปกันเถอะ หน้าเหมือนไส้เนาะ
เจมเป็นอะไรมากหรือเปล่า เข็มเธอทำเพื่อนทำไม
ครูคะหนูเปล่าค่ะ เพื่อนตกมาเองค่ะหนูเปล่าค่ะ
ก็ครูเห็นว่าเธอทำอ่ะ
หนูไม่ได้ทำค่ะครูคะอย่าว่าเข็มเลยนะคะ หนูตกลงมาเอง
ครูรู้ว่าเธอช่วยเพื่อนแต่เธอไม่เป็นไรมากก็ดีแล้ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ครูเป็นห่วงหนู แจม แจมเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไรหรอก เข็มวิ่งไปเถอะ ไม่อะ ความชนะไม่ใช่สิ่งสำคัญหรอก มิตรภาพต่างหาก มา
โอ้ยหิวน้ำจังเลย
แจ๋วกินน้ำไหม
อืม ขอบใจนะ ดาวเราขอโทษนะ สิ่งที่เราทำกับดาวอ่ะมันไม่ใช่สิ่งสำคัญ แต่สิ่งสำคัญก็คือการเอาชนะใจตัวเอง เราขอโทษนะ เราดีกันนะ
อืม